สวัสดีค่ะ เอฟ ซี วันนี้แม่น้องอดามาตามน้าแมวโค้งสุดท้ายน้าแมวเพิ่นไปนอนอยู่ อยู่เมมพี่น้องอยู่ศาลาอยู่นาเมมพี่น้องเพิ่นฝันพี่น้องฝันว่ามีคนที่ตายแล้วมาบอกเลขพี่น้องบอกบนบอกล่างพี่น้องเฮาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะวันนี้มาตามน้าแมวโค้งสุดท้ายพี่น้องเพิ่นฝันเลยได้อพี่น้องเอ้ยเอ้าฝันก็ฝันเลยเอ้า
ผมฝันว่า ฝันเจ็ดสาม
อืม
มามาบอกคือเจ็ดสาม
จ้า
บ้านนี้ เจ็ดเจ็ดหก
อืม เด้อพี่น้องอันเพิ่นเพิ่นเล่าให้แม่น้องดาวฟังแบบนี้พี่น้องเพิ่นไปนอนอยู่ อยู่นาเมมพี่น้องนาเมมมันสิมีอันมีศาลาและเพิ่นไปนอนพี่น้องและเพิ่นฝัน เพิ่นฝันว่ามีคนมาห้องบอกเพิ่นนะเจ็ดสามเจ็ดหกแม่นบ่จ๊ะ
ครับ
เพิ่นบอกบนบอกลางบ่นะแมว
แม่นแม่น
เพิ่นบอกบนบอกลางบ่
มาครับ
อันคนที่มาบอกนี่เพิ่นตายแล้วบ่นะแมวหรือจังใด
ตายแล้วครับ
อืมเพิ่นตายแล้ว อืมน้าแม่บ่ย่านติคือไปนอนอยู่อยู่พุ่น
บ่ครับ อาญาอยู่หันมาอยู่หันไหม
อ๋อ
เป็นน้องหวยไหมหวยเป็นน้องอยู่หันไหมเจ็บว่าเจ็บว่าประสาทเจ็บกระดูกไปเปิดทุกอย่างเลย
อ๋อ มันมีคนอยู่ มันมีคนอยู่หัน อ๋อจ้าจ้าจ้า
ต้องมีเหรียญ เดือนเจ็ดเดือนสิบเดือนห้าก็ได้
อืม เวลามีงานศพนะแมวก็สิไปซอยเพิ่นแม่นบ่จ้า
เออ ได้ครับ
เออ ไปซอยเพิ่นแหละ สรุปพี่น้องสรุปเลขน้าแมวตามโค้งสุดท้ายพี่น้องน้าแมวเพิ่นไปอันนอนอยู่อัน นอนอยู่เมมหรือศาลาพี่น้องมันอยู่เมมมันมีศาลาให้เพิ่นนอนเพราะว่าบรรยากาศมันดีพี่น้องน้าแมวเพิ่นก็ไปนอนประจำอยู่หันเพิ่นนอนไปนอนมาพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นฝันว่ามีคนที่ที่ตายแล้วพี่น้องเพื่อนเพิ่นอะไรพี่น้องตายแล้วมาบอกเพิ่นบอกเลขเจ็ดสามกับเจ็ดหกเพิ่นจำได้สำนั่นพี่น้องเพิ่นก็สะดุ้งตื่นพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่าบ่แน่เด้
ไปมี เสด็จ
อาจจะมาคักๆเลยเจ็ดสามเจ็ดหกพี่น้องเพราะว่าน้าแมวเพิ่นก็บอกว่าก็บ่รู้ว่าบนหรือล่างเพราะว่าในความความในความฝันก็บ่ได้บอกบนบอกล่างพี่น้องน้าแมวเพิ่นว่าฝันซ้ำนี่พี่น้องแต่ว่าแน่ๆพี่น้อง เพิ่นสิมักไปนอนอยู่ในเมมพี่น้องนอนอยู่เป็นศาลาเนาะบ้านเฮาเป็นศาลาใกล้ๆเมมพี่น้องเพิ่นไปนอนแล้วเพิ่นฝันพี่น้องเพิ่นก็เลยบอกว่า อันอยากให้ เอฟ ซี ไปเอาไปซื้อเอาไปลงทุนเบิ่งนะพี่น้องเจ็ดสามเจ็ดหกแน่แมวเจ็ดสามกับเจ็ดหกในเจ้ามักตัวใดมักที่สุด
มักถึง หกเจ็ดสามครับ
มักเจ็ดสามบ่จ้ะ
อืม
เพิ่นเพิ่นบอกว่าเน้นเจ็ดสามบนพี่น้องแต่ว่าเจ็ดหกนี่เน้นบนพี่น้องเพิ่นบอก เจ็ดหกนี่สิออกข้างบนเพิ่นบอกพี่น้องป้าบอกบนพร้อมเอาพี่น้องเอา
เจ็ดเจ็ดมี
เอาสรุปเลขของน้าแมวนะคะวันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกแปดน้าแมวบอกว่าเจ็ดสามเน้นล่างเจ็ดหกเน้นบน โอเคพี่น้อง ให้มีเฮทั้งบนทั้งล่างเด้อนะแมวเด้อจะได้มีเงินไปหาหมอ ได้มีเงินค่ารถไปหาหมอให้พี่น้องแคปหน้าจอพี่น้องเอาไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักเบิงบ่มีผู้ใดรู้เลขสิออกตัวใดพี่น้องน้าแมวเพิ่นก็ว่าฝันฝันแบบ
วันมาอยู่ยากแล้ว
แบบว่าฝันเพิ่นไปนอนอยู่ อยู่ศาลาพี่น้องอยู่หน้าเมรุพี่น้องแล้วเพิ่นฝันแบบนี้พี่น้อง เพิ่นบอกว่าเจ็ดสามเจ็ดหกเน้นบนเน้นล่างนะคะ อืมปลากล้วยพี่น้องคุณนะตอนนี้กำลังขึ้นใหม่พี่น้องนี่ ขึ้นใหม่ อืม นี่ กำลังขึ้นใหม่พี่น้อง โอ้ตัดขึ้นมาแล้วมันก็ยังขึ้นใหม่อีกเลยพี่น้องนี่ ทางนี้ก็เป็นต้นใหม่ ดอกใหม่ปลูกเป็นแถวไปปลูกแล้วพี่น้อง กกกล้วย กล้วยหอมกล้วยกล้วยน้ำว้ากับกับกล้วย อันนี้พี่น้องส่วนมากจะเป็นกล้วย น้ำว้าทางนี้จ้ะ ป่ากล้วย ปลูกแล้วให้ขึ้นใหม่พี่น้องปลูกก็ขึ้นใหม่มากหลายหนึ่ง ทางนี้ก็จะเป็นดอกไม้พี่น้องข้างๆปลูกต้นไม้ สารพัดดอกไม้พี่น้องเนี่ย กล้วยน้ำว้ากล้วยหอมอันนี้พี่น้องหลายทางนี้ ดอกไม้พี่น้อง ดอกไม้ก็งามงามพี่น้องดอกฮ้อนไก่เป็นบ่จ้าเพิ่นเอิ้นดอกฮ้อนไก่ นี่พี่น้อง ของปลูกหลายได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็ดอกเข็มบ่พี่น้อง ดอกเข็มกำลังขึ้นเต็มเลยพี่น้อง เต็มเลยพี่น้องพุ่นนะ ดอกเข็ม นี่ดอกฮ้อนไก่ ไม่รู้ว่าประเทศไทยเพิ่นเอิ้นดอกอีหยังพี่น้องแต่ว่าแมงดาเอิ้นดอกฮ้อนไก่ได้นี่ งามงามเลยพี่น้อง ต้นบากใหญ่หนึ่งไหมจ๊ะ ช่วงนี้ต่างจังหวัดเริ่มหนาวเลยเด้อจ้ะ ลมแห้งแล้วต้องใส่เสื้อกันหนาวกันแล้วจ้า มาเบิ่งของปลูกพี่น้องนี่ ต้นมะพร้าวพี่น้องทางนั้นก็เป็นต้นกล้วยพี่น้องพุ่น ต้นกล้วยพ่อบ้านเพิ่นมาปลูกไว้พี่น้องพุ่น นี่ โอ้ยเขาไหมพี่น้องสะออนเขา ทั้งเขาทั้งหญ้าพี่น้องเต็มอยู่พี่น้องนี่ เดี๋ยวมื้อใดว่างๆมาได้จะมาทำความสะอาดพี่น้องนี่ เพราะว่าต้นไม้เริ่มเริ่มขึ้นเต็มแล้วเนี่ย นี่พี่น้อง กกล้วยของบ้านแมวนะ เต็มพี่น้อง กล้วยเป็นกล้วยหอมนะพี่น้องเด้อเนี่ย เป็นกล้วยหอมส่วนมากเป็นกล้วยหอม แม่นเบิดเป็นป่าพี่น้องพุ่นนะ แม่นเบิดเลยพุ่นนะ บรรยากาศต่างจังหวัดก็เป็นประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ยเงียบ กลางเว้นมากก็เงียบพี่น้องเอ้ย หน้าพอบ้านแมวดามันติดอันนี้พี่น้อง หน้าแมวดามันติดอัน ที่ถนนพี่น้องแต่มันเป็นเป็นทางสามแยกไหมพี่น้องนี่ทางสามแยกทางเข้าหมู่บ้านพี่น้องนี่ ทางสามแยกพี่น้อง บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องค่ำแล้วพี่น้องจะมีคนมา เพราะว่าคนก็ไปหายไปหน้าพี่น้อง กับช่วงนี้ก็เจ้าก็เตรียมบุญกฐินไหมพี่น้องบุญกฐินบ้านพอบ้านแมวดาเป็นบุญกฐิน สิ้นสิ้นเดือนเพิ่นก็เตรียมของเตรียมหยังพี่น้อง แมงดาก็เลยออกมาเบิ่งมาปลูก ขาตะไคร้ไว้ก่อนพี่น้องเพราะว่า อย่างน้อยหนาฝนแล้วมันติดไว้พี่น้องนี่อันนี้ก็ต้นขนมังมี่พี่น้องนะต้นขนุนตะไคร้ติดแล้วพี่น้องนี่ นี่ต้นมะม่วง ตะไคร้พี่น้องพอบ้านแม่งดามาปลูกไว้พี่น้องพุ่นนะ ปลูกสุดไปบูนเลยพี่น้องพุ่น ปลูกไว้เต็มเลย เข่าก็เคี้ยวพี่น้องแต่ว่าที่ประเทศลาวแม่น้องดานะเกี่ยวเข่าไว้ได้พี่น้องเอ้ยทางนี้เพิ่นยังบ่ทันได้ถอกซ้ำพี่น้องเอ้ยเข่าพุ่นนะ เขาเขาทางนี้ก็โอ้ย มีแต่นะพี่น้องเอ้ยมีแต่หญ้าพุ่นนะ ปีนี้เขาบ้านแม่น้องดาพอบ้านแม่น้องดามีแต่หญ้าพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ปีนี้คือสิบ่ได้เขาหลายแล้วพี่น้องเอ้ยหญ้าเต็มอยู่ ผู้เขาก็เจ้าผู้สิได้ เขาปูหญ้าผู้พี่น้องสิได้งามคักพุ่นนะ แต่ของแม่น้องดาพอ บ่หลาย ต้นมะพร้าวพี่น้องนี่อยากกินมะขามก็มีเด้อพี่น้องนี่ มะขามก็เต็มต้นเลยพุ่นนะต้นแห้งดกพี่น้องปูนต้นแห้งดก ต้นแห้งดก ให้หน้าตากะช่วงนี้ก็เขาเขียวพี่น้อง แต่ถ้าเป็นประเทศลาวสีเหลืองเต็มหมดเลยพี่น้องเหลืองแบบเขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วพี่น้อง บรรยากาศที่เป็นแบบนี้พี่น้องเดี๋ยวมื้อใดว่างๆแมงดาสิพาขี่เลาะเบิ่งพี่น้องบรรยากาศต่างจังหวัดพี่น้องยังให้ เอฟ ซี เห็น บรรยากาศ นี่พี่น้องนาไฮนาหน้าไปคิดฮอดแบบคนแต่คนต่างจังหวัดไปอยู่กรุงเทพพี่น้องเนาะก็คิดฮอดทงไฮทงหน้าพี่น้องนี่